สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาโชว์กุ้งตัวโตๆนี่ ตัวใหญ่มากอะดูกล้ามนางสิตัวเบ้อเอฟเลยอะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ของขวัญวันคริสต์มาสหรือเปล่า ไม่รู้ ต้องขอบคุณนะคะ คุณดาวกับคุณพี่วุฒินะคะ เอามาให้นะคะถึงห้องเลยตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปต้มมาชิมเนื้อกันนะคะ ว่ากุ้งสดๆจากบ่อเนื้อมันจะหวานแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ เราก็ นึ่งมาสุกแล้วนะคะ ตัวใหญ่มาก สุกแล้วเนื้อไม่หดเลยอ่ะ อ่าตัวเบ้อเร่อ แล้วมาชิมเนื้อกันนะคะ ว่าเนื้อกุ้ง มีความ แน่น หวานขนาดไหน
กุ้ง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  อันนี้หนึ่งกิโลใช่ไหมคะ
น่าจะกว่ามั้งคะตัวใหญ่ๆมา นี่นะคะ แกะแล้วก็จะเป็นเนื้อแน่นๆตัวโตๆขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิม อืม
ยังไม่ทัน
เนื้อหวานมาก
อย่างเงี้ย ชิ้นโตมากเลยนะคะ
เนื้อหวานแล้วก็เนื้อแน่นมากนะคะ สมกับเป็นกุ้งที่สดจากบ่อจริงๆ อันนี้ต้องขอบคุณ คุณดาวนะคะ แล้วก็คุณพิวุฒิที่ หอบมาให้ถึงกรุงเทพเลยนะคะ อร่อยจริงค่ะ ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ที่คุณดาวกับพี่วุฒินะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปกินกุ้งต่อนะ อืม